คาวหวาน
ไม่ได้ถูก
ยัง
ไม่
กินกัน
ไม่
ได้ถูกรวม
มีถูกรวมไม่มีถูกว่าลอยโน้นลอยนี้หรือลอยที่ว่าฉันทานแบบนั้น
อ๋อ
อันนี้มีหลายๆคนเห็น ไม่ใช่เพราะคุณลุงคนเดียว
เยอะเลยฮะไม่เฉพาะว่าไม
ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อตุ๊
เห็นกันเยอะฮะญาติโยมที่ในวัดแต่กรรมการเห็นกันเยอะเลยครับ
่ เห็นกันเยอะญาติโยมเดี๋ยวนี้ก็ เดี๋ยวนี้ตายกันเยอะแล้ว
ใครไปจัดการแยกซะก่อนหรือเปล่าคะคุณลุง
ไม่ตอนที่คุณลุงตอนวันนั้นคุณลุงอยู่ด้วยป่ะฮะ
ไม่อยู่ฮะ
ไม่อยู่จากการบอกเล่า
ครับ ตอนนั้นผมมาพากย์หนังอยู่กับบริษัทผงชูรสนะ
อ๋อเขา ทุกคนเห็นไหมฮะว่าเขาได้กินไปแล้ว
เขาเห็นที่ฮะเห็นกันพร้อมที่ว่าเห็นว่า
ที่จนเอามือเสยผม
เอาเงยสมมาทำให้โยมรังเกียจน่ะทำให้โยมคนนั้นคนนี้รังเกียจไงฮะ
อืม อ๋อ แต่ตอนที่เห็นนั้นเอารวมกันไปแล้ว
ครับอารมณ์กันไปแล้วเขาก็ตกใจ
อืม
อืม
นี้หลวงพ่อตุ
ฮะ
ก็ขึ้นไปบนกุฏิ
อืม
นะฮะไปเปิดดู
เปิดดูว่าเป็นอะไร
ว่าเป็นอะไร ในหนังสือก็เขียนว่านาลีมัคคลีผลหรือนาลีผล
หรือนารี
ผู้ใดได้พบเห็นผู้นั้นเป็นบุญวาสนามากจะไม่ตายโหง
อ๋อ
แล้วก็ ท่าน สร้างซะอีก3 ปีจะมรณภาพ
อืม
ตาย
ทำนายหลวง
บอกไว้ในกระดาษเลยเหรอฮะ
ทำนายหลวงพ่อตู้ไว้ในนั้นแหละ
ในหนังสือที่เขียนไว้
ครับผมแล้วก็บอกว่ามีลูกชายคนโตคนเดียว ให้มอบไว้กับลูกชายคนโตคนเดียวของท่าน
ก็คือคุณลุง
ก็คือคุณลุง
ก็คือผมฮะคือ
ก็นับได้ว่าเป็นเหมือนมรดก
แล้วมีเขียนอะไรอีกไหมฮะในกระดาษ
ตกทอดมา
ไม่มีฮะไม่มีอะไร
เห็นแล้วเห็นบอกว่า ไม่มีในโลก
อ๋อที่ว่าสิ่งของสิ่งนี้นะฮะ
อืม
ค่ะ
เขียนไว้ว่า มีลูกชายคนโตคนเดียวให้มอบไว้กับลูกชายคนโตคน
อืม
ค่ะ
เดียวของท่าน
อ่าฮะ
เพราะว่านารีผลหรือมักกะลีผลเนี่ยรับรองในโลกนี้ไม่มี
อืม
อยู่ได้3 ปีหลวงพ่อตาย
อืม
ตรงกับคำทำนายจริงๆ
จริงๆ แล้วก่อนที่หลวงพ่อจะตายอันนี้นะฮะอัน
อืม
ค่ะ
นี้ย้อนหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ก่อนที่หลวงพ่อจะตายหลวงพ่อก็ให้ผมเนี่ยให้ตัวฉันเองเนี่ยเก็บไว้
อืม
ให้คุณลุงเก็บไว้
รักษาไว้
ค่ะ
ครับ รักษาไว้ให้ดีเพราะของสิ่งนี้เป็นของที่มหัศจรรย์
ค่ะ
ตอนที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่เลยนะฮะคุณลุงได้เห็นหรือยังฮะ
ผมใส่กล่องนิโวเลยไอ้เขาเรียกนิวโมหรือนิโวอะไรกล่องยาวๆอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าของสิ่งนี้เป็นอะไร
อืม
ขออภัยนะตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ
อืม
ไม่เคยเชื่อ
อืม
เพราะตัวฉันเองนะเชื่อของยากเชื่อคนยาก
อืม อืม
แล้วตอนที่คุณลุงได้มาเนี่ยยังไม่เห็นเพราะว่าอยู่ในกล่องทึบแสงอย่างนี้นะคะคุณลุงคิดไหมคะว่าข้างในเนี่ยเป็นอะไรเคยเดาเล่นๆไหมคะ
โอ้โหไม่เดาฮะ
เป็นพระหรือเป็นอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมก็ไม่รู้ผมก็จะคิดว่าของสำคัญที่พ่อได้มอบให้ ใช่ไหมฮะผมเปิดดูผมเปิดร้านกาแฟนะ
อืม
อ้าวเหรอคะ
ไม่ ฮะผมเปิดดูละ
ไปทานโอยั่วเหรอคะวันนั้น
ผมไม่เปิดร้านกาแฟนะฮะ
ไม่ฮะสองกักฮะเปิดร้านกาแฟสองกัก
ค่ะ สองกังหรือสองเป๊ก
สองกักครับ
ไม่ฮะผมไม่เปิดร้านกาแฟนะตกใจคนในตลาดปกบางตกใจ
อืม
อะไรเนี่ย
โอ้โหคนก็เห็นกันเยอะแยะไปหมดเลย
ฮะตอนนี้ผม
ตอนนั้นเป็นอย่างนี้ยังฮะ
แบบเดียวอย่างนี้
สีเป็นไงฮะเมื่อก่อน
แต่รู้สึกว่าสีเขาจะสวยนะ
เหรอฮะ
ผมเขาจะยาวนะฮะ
ผมยาวเมื่อก่อนมีผมออกมายาวกว่านี้
ครับ ฮะผมจะยาวนะเนี่ยผมจะยาวออกมา
ค่ะ
ผมได้
แล้วสีเป็นไงฮะเมื่อก่อน
สีไม่คล้ำแบบนี้สีสวยฮะสวยมาก
สีสวยเป็นสีอะไรฮะ
สีคล้ายๆเป็นสีทองนะสีครับตัวเขานี่จะสวยมากเลย
เป็นสีทอง ออกทองทองขาวๆเหรอ
ครับผม
ท่านผู้ชมตอนนี้ที่อยู่ทางบ้านนะฮะอาจจะไม่ทราบว่ามีกลิ่นด้วยนะฮะ
หอมฮะ
นี่ค่ะ
มีกลิ่นนี่เดี๋ยวผมจะดมให้ดูกันแล้วกันจะดมให้ดูแล้วจะรู้ไหมเนี่ยไม่รู้นะ
แต่มีกลิ่นจริงๆนะคะ
แต่มีกลิ่นจริงๆไม่ได้ฉีดน้ำหอมหรือไม่ได้อะไรใช่
หอมหอมฮะหอมฮะ
ไม่ใช่ไม่ได้
ไหมฮะ
ไม
แต่ต้อ่งเครื่องหอมอะไรทั้งสิ้นเลยฮะ
มีฮะ
เป็นกลิ่นเหมือน
หอมแบบโบราณโบราณนะฮะกินแบบกฤษณาแบบจันทร์ของไม้
ค่ะ
ถ้าหากว่าฉีดน้ำหอมท่านพระครูโกศลหลวงพ่อโกศลก็ต้องใช้น้ำหอมมาสิ
โบราณหอมๆนะฮะ <laughs> นี่อยู่นี่ฮะนี่
ไม่ได้นะคะผิดศีลนะคะผิดศีลเครื่อง
อยู่กับวัดนะฮะอยู่กับวัด อยู่กับวัดอยู่กับพระ
ก็ใช่หลวงพ่อ
หอม
มาตลอด
ฮะ
ใช่ไหมคะหลวงพ่อ
เลย
ผิดศีล
นี่จากการแยกแยะในการดมของผมนะฮะซึ่ง
อยู่กับหลวงพ่อ
มีกลิ่นจริงๆค่ะ
ก็มีลูกครึ่งเอนซิเชียนอยู่หน่อยๆก็ คือดมดูแล้วกลิ่นไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ที่เบาะหรือที่หมอนนี่อะไรเลยนะฮะ
หอมกว่านะ
ฮะ
ครับผม
กลิ่นนี่อยู่ที่ตัวเลย
ครับ
ที่ผลไม้เลยเพราะดมจากเบาะนี่ไม่มี นะฮะ
มีกลิ่น
ไม่ทราบว่าจะมีรสชาติหรือเปล่า
ไม่ได้ คุณน่าเกลียดคุณจะไปชิมได้ยังไง
อ้าวเห็นภาพเห็นกลิ่นแล้วเนี่ย
แต่มีกลิ่นหอมจริงๆนะคะเราพิสูจน์แล้ว
มีกลิ่นหอมออกมาจากในตัวเลย
ฮะ
ดมแล้ว
แล้ว พิสูจน์หรือว่ามีหลักฐานอะไรฮะที่ว่าเป็นนารีผล
อันนี้นะฮะเท่าที่ตำราที่ผมอ่านศึกษามานะครับ
ค่ะ
เพราะผมเชื่อผมนี่เองผมเป็นคนเชื่อยากนะฮะผมเป็นคนสมัยใหม่ที่ผมเชื่อยากผมต้องพิสูจน์จนกระทั่งแน่ชัด ผมพยายามศึกษาหาตำราอ่านนะฮะแล้วก็ดูรูปจริงนี่เพราะผมดูแลได้รับหน้าที่ดูแลรักษาใช่ไหมมันก็อยู่ใกล้ชิดกับผมตลอด
มีรูปนารีผลอันอื่นไหมฮะที่ไม่ใช่สองผลนี้
ส่วนใหญ่ถ้าที่ผมเห็นไม่มีนะฮะไม่มีเลยฮะมีแต่เป็นรูปปั้น
ไม่มี ตามหนังสือตามอะไรนี่เขามี
มีแต่เป็นรูปปั้นที่อื่นฮะ
ได้บรรยายอะไรไว้ไหมฮะตามหนังสือตาม
ไม่มีฮะมีถ้ามีเป็นตามหนังสืออื่นก็มีสองรูปนี้เองฮะสองรูปนี้เองครับสองรูปนี้เองเท่าที่ผมเห็นมา
แล้ว ตามนิยายหรือตาม
ตำนานค่ะ
ตำนานเนี่ยนะฮะเขามีเขียนบอกไหมฮะว่าเป็นลักษณะยังไง
ตำนานมีฮะเขาก็ คือลักษณะจะเป็นผู้หญิงสวยนะฮะคือเขาบอกว่าสวยลักษณะสวยคือ จะมีขั้วเนี่ยติดอยู่ที่ศีรษะและจะห้อยออกมาจากต้นไม้จะมีชีวิต จะมีเสียงร้องมีหูตากระพริบเหมือนอย่างคนเราธรรมดาทั่วๆไปนี่เองฮะ
อย่างที่คุณลุงบอกว่า
มีแค่
ชายคนนั้นบอกว่ามีแค่ตรงนี้ไม่มีในโลกอีกแล้ว
อ่าฮะ
แต่มีพระผู้ใหญ่องค์หนึ่งนะฮะเคยเห็นนะฮะเราจะไปถามท่านดูว่าลักษณะนั้นจะเป็นอย่างไรฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เจาะลึกเรื่องจริง
เราขึ้นไปเขาศรีกยาไปกัน3 คนแม่เนืองอินสมบัติที่เป็นเจ้าของโรงเรียนหลักสี่กรุงเทพนี่เอง แล้วก็นายเอื้อบัวสวงในอดีตนายกพุทธสมาคมจังหวัดสิงห์บุรี ก็ขึ้นไปที่เขาศรีกยาที่เราไปประชุมศรีลังกากันพระองค์เจ้าภูมิพิสมัยเป็นประธาน พุทธสาพันธ์แห่งโลก เลยจะปวดปัสสาวะแม่เนืองก็บอกลงไปทางภูเขานี่ ก็ลงไปทางชายป่าต้น ไม้ลวก เลยก็หลงเข้าไปในถ้ำ ก็ไปเจอพระสิงหน พระสิงหนนี่สำเร็จฌานสมาบัติ เลยก็ เราก็ไปยกมือไหว้กราบท่าน ท่านสำเร็จฌานสมาบัติอยู่ในถ้ำนี้ เลยเราแงะไปเห็นผู้หญิงโตเท่าสาวอายุเด็ก16นึกว่าท่านเอาผู้หญิงสาวมาไว้ทำไม เท่ากับเด็กอายุ16 ปี เราเคยรู้เรื่องนี้มา ท่านก็บอกรู้ด้วยปัญญาท่านส่งภาษาสิงหน เราก็ดูอ๋อมักกะลีผลแน่เพราะนิ้วเสมอกัน เราเคยรู้มานิ้วนี่เสมอกันหมด แล้วก็คิ้วต่อคอปล้อง คิ้วต่อคอปล้องเนี่ยคือ45 องศาแล้วโค้งขึ้นไป แล้วคอเป็นปล้อง แล้วผมยาว ตากลมตาใหญ่ ไม่มีกระดูก ไว้นานๆนะเขาก็เหี่ยวลงไปย่อส่วนเหลือสั้นลงไป นี่เราไปเห็นเข้าเราก็ไป ออกจากถ้ำไปไม่ได้ไปปัสสาวะไปชวนแม่เนื่องกัน กับในเอื้อบัวสวงชวนแม่เนื่องมาดู ก็เป็นพยานหลักฐานด้วยกันมักกะลีผลเนี่ยจะมีสองขวัญ มีขวัญนี่ มีขวัญ ขวัญเขาอยู่บนศีรษะคือกิ่งมัน สองอันแล้วก็จะไปอยู่อันเดียวอยู่บนกิ่งอีกอันนึงแล้วก็จะอยู่ที่ผมเขา มันมีขั้วคล้ายๆไอ้พวกมะคุดอย่างนี้ นี่บนขั้วสองอัน แล้วก็จะมีโดขึ้นไปอันนึง แล้วโดเนี่ยก็คือเป็นไม้แล้วก็เนี่ยมาแล้วก็ฝอยเนี่ยผมเนี่ยสีทองเหมือนผมฝรั่ง ตาคมเกล็บตาใหญ่ตอนก่อนนี้เราก็นึกว่ามันของไม่จริง เราไปเจอมาก็หูรู้กับตาเราขอยืนยันทุกประการเอาชีวิตไปเดิมพัน
ต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากเลยนะครับที่ยืนยัน
ค่ะ
ว่าท่านได้เคยเห็นของจริง
ค่ะ
แล้วก็มีจริงมาแล้วแต่ขนาดเท่าคนเลยเท่าเด็กอายุ
อืม
15 16 นะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าที่เราเห็นในรายการของจริงในวันนี้นะคะตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะซึ่งท่านบอกว่าอาจจะเกิดจากการเสื่อมนะคะเลยขนาดเนี้ยเลยเล็กย่อขนาดลงมา
ฮะ อบแห้งนะ
ไม่ได้เกี่ยวกับอบแห้งค่ะเป็นการเสื่อมตามสภาพไป
หรือไง อ๋อก็อีกหลายๆท่านก็คิดอีก
ค่ะ
ยังงงอยู่เหมือนเดิมอาจจะคิดว่าเป็นลูกกรอกบ้างแหละ
นั่นสิคะ
เป็นกุมารทองบ้างแหละ เป็นค้างคาวตัดปีกอบแห้งบ้างแหละ แต่คนที่จะพิสูจน์ได้นะครับก็คือหมอ
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกพิสูจน์กันทางวิทยาศาสตร์สักครู่ค่ะ
เจาะลึกเรื่องจริง เจาะลึกเรื่องจริง น่าสงสัยแล้วก็แปลกเหลือเกินนะฮะ
ค่ะ
พระท่านเองยังบอกเลยว่ามีจริง
ค่ะคุณลุงก็เชื่อนะคะว่ามีจริง
อย่าว่าแต่คุณลุงเลย ฝรั่งแอบหักนิ้วไปพิสูจน์ก็บอกว่าเป็นไม้ชนิดหนึ่งแต่ว่าท่านผู้ชมครับไม่มีในโลกมนุษย์
ค่ะ ก็แปลกดีนะคะ ถ้าอย่างนั้นนี่โอเสนอความคิดเห็นนะ ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะขอคุณลุงเนี่ยนำมักกะลีผลเนี่ยนะคะสองผลเนี่ยนำไปเจาะลึกพิสูจน์เอ็กซเรย์กันไปเลย
แกจะให้เหรอ
นั่นน่ะสิ
แกหวง
โอ้
แต่ว่าเราไม่ได้ไปหักไป บี้ขยี้แล้วไปส่องนี่เราเอาไปทั้งผลเลยไปดูไปพิสูจน์ดูที่โรงพยาบาลนี้ได้ไหมฮะ
ได้เลยครับได้เลย
ได้เลยนะจะไม่มีการ หักหักอะไรนะฮะแต่ว่าเอาไปเอ็กซเรย์หรืออะไรนิดหน่อยเท่านั้นเอง
พิสูจน์หรืออะไร
ให้ลองไป ส่องอะไรดูนั่นเอง
ถ้าไม่เชื่อใจนะคะเดี๋ยว
ไปผมว่าไปด้วยกันเลยดีกว่า
ไปด้วยกันเลย
เอานะฮะเราจะพาท่านผู้ชมไปด้วยกันเลยนะครับเราจะไปที่โรงพยาบาลทางหน้าช่อง3นี้ไปด้วยกันนะครับ